ความสัมพันธ์ระหว่างฮีจูกับแม่ของเธอเป็นไปในลักษณะกดดันและควบคุม โดยแม่ของฮีจูมุ่งเน้นไปที่ผลประโยชน์และสถานภาพทางสังคมมากกว่าความสุขของลูกสาว แม่ของฮีจูมักตำหนิและเปรียบเทียบฮีจูกับพี่สาวอยู่เสมอ โดยมองว่าฮงอินอาเป็นตัวอย่างที่ดีกว่า เธอตำหนิฮีจูว่าทำตัวไม่แพง และแสดงความไม่พอใจที่ฮีจูไม่สามารถควบคุมสามีได้ แม่ของฮีจูผลักดันให้ฮีจูแต่งงานกับแพ็กซาออนเพื่อผลประโยชน์ของครอบครัว โดยไม่สนใจความรู้สึกของฮีจู เธอมองว่าการแต่งงานนี้เป็นโอกาสที่จะยกระดับสถานะทางสังคมของครอบครัว แม่ของฮีจูกดดันให้ฮีจูทำตัวเป็นภรรยาที่สมบูรณ์แบบ และปิดบังความจริงที่ว่าฮีจูพูดไม่ได้ เธอตำหนิฮีจูที่ไม่สามารถเอาชนะใจแพ็กซาออนได้ และพยายามควบคุมฮีจูด้วยการมอบชุดนอนเซ็กซี่ให้ แม่ของฮีจูแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานะทางสังคมของครอบครัวมากกว่าความปลอดภัยของฮีจู เมื่อทราบเรื่องพ่อฮีจู เธอสนใจแต่เรื่องที่แพ็กซาออนอาจรู้ความลับของครอบครัว สรุปแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างฮีจูกับแม่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ แม่ของฮีจูมุ่งเน้นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองและใช้ฮีจูเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมาย โดยไม่สนใจความสุขและความต้องการที่แท้จริงของลูกสาว